بسم الله الرحمن الرحيم.
เป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดอิบาดะห์มานั้นเพื่อต้องการที่จะให้มนุษย์และผู้ที่เป็นผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์นั้นได้ใกล้ชิด ให้หัวใจของเขานั้นได้เพิ่มพูนอีมานและรักอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นฉะนั้นนี่คือหนึ่งในเครื่องหมายต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้กำหนดอิบาดะห์โดยเฉพาะ เป้าหมายสูงสุดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือให้มนุษย์ทุกคนนั้นได้มีความยำเกรงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันอัลลอฮ์บอกว่าซาลิกะวะมัยยุอะซิมชะอาอิรัลลอฮ์ฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบฉะนั้น ผู้ใดที่ให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลลอฮ์แท้จริงแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งแห่งการยำเกรงของจิตใจนั่นหมายความว่าคือการปฏิบัติตาม คำสั่งของศาสนาอย่างเช่นการทำฮัจญ์การเชิดกรุบานหรือการกระทำในสิ่งที่เป็นความดีที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดนี่แหละเป็นเครื่องหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กำหนดให้กับมนุษย์นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายของการทำกรุบานพี่น้องครับเป้าหมายของการทำกรุบานก็เป็นหนึ่ง ในพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะกำหนดให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีความยำเกรงจากหัวใจของพวกเขาอัลลอฮฺบอกว่า ไลยะนาลัลลอฮุลูฮูมุฮาวะลาดิมาอุฮาวะลากินยะนาลุฮุตตักวามินกุมอัลลอฮฺบอกว่า เนื้อของมันและเลือดของมันนั้นจะไม่ถึงอัลลอฮ์แต่อย่างใดแต่การยำเกรงของพวกเจ้าจะถึงอัลลอฮ์นั่นหมายความว่าการที่เราทุกคนนั้นได้ทำกรุบานได้เชือดสัตว์ตัวหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้รับเนื้ออัลลอฮ์ไม่ได้รับเลือดแต่สิ่งหนึ่งที่จะถึงอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นต้องการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นข้อบัญญัติของอัลลอฮ์และละทิ้งสิ่งที่เป็นข้อห้ามนี่คือการวิงวอนขอพรให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่ากะซาลิกะซัคคอรละฮาละกุมลิตุกับบิรุลลอฮะอะลามาฮะดากุมวะบัชชิริลมุฮซินีน เช่นนั้นแหละเราได้ทำให้มันยินยอมจำนนต่อพวกเจ้าเพื่อว่าพวกเจ้านั้นจะได้รู้จักในการขอบคุณอย่างเกรียงไกรตักบีรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ชี้แนะแก่พวกท่านและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่กระทำความดีเถิด พี่น้องผู้ศรัทธาครับอะไรคือความหมายที่เราสามารถที่จะเข้าถึงและความเข้าใจของอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าไลยะนาลัลลอฮุลูฮูมุฮาวะลาดิมาอุฮารายงานจากท่านอบีฮาติมนะครับในบันทึกของท่านบอกว่าคนญาฮิลียะห์ในสมัยก่อนเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นจะถวายสัตว์เพื่อรูปปั้นของพวกเขาพระเจ้าของพวกเขาที่พวกเขาเชื่อพวกเขาจะเอาเนื้อจะเอาเลือดไปลูบนะครับไปไว้ที่รูปปั้นของพวกเขาและบรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่าฟะกอละอัศฮาบุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะนะฮนุอะฮักกุ อันนันดอฮะนะครับแท้จริงแล้วพวกเราเนี่ยสมควรที่จะได้กระทำสิ่งเนี้ย มากกว่าเป็นสิทธิ์ของเราเหนือกว่า ฉะนั้นนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็เลยให้มีการเชือดสัตว์ทำกรุบานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแท้จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอินนัลลอฮะลายังซุรุอิลาซุวะริกุมวะลาอิลาอัลวานิกุมวะลากินยังซุรุอิลากุลูบิกุมวะอามาลิกุมแท้จริงแล้วอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะไม่ทรงมองบ่าวคนหนึ่งจากรูปลักษณ์ภายนอกจากสีผิวของเขา แต่จะมองดูที่จิตใจของเขาคุณงามความดีของเขานี่แหละครับพี่น้องเพื่อต้องการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้รู้จักที่จะ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอบคุณและก็ให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺอันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ ให้ทางนำในเรื่องศาสนาในเรื่องบัญญัติและในสิ่งที่พวกท่านนั้นจะต้องปฏิบัติ ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงพอใจและก็ละทิ้งสิ่งที่เป็นข้อห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้บรรดาบ่าวของพระองค์นั้นได้มีอีหม่านและใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺและอัลลอฮฺยังบอกอีกว่าวะบัชชิริลมุฮซินีนจงแจ้งข่าวมุฮัมมัดจงแจ้งข่าวกับคนที่ดีนะครับสิ่งที่เขายืนหยัดอยู่บนศาสนาปฏิบัติตามในสิ่งที่ถูกบัญญัติและเชื่อกับสิ่งที่ท่านนบีนำมาบอกพวกเขาเหล่านี้จะได้รับรางวัลณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการเชือดกรุบานนั้นก็เป็นสุนนะห์ที่ส่งเสริมให้กระทำนะครับหากว่าไม่มีความสามารถก็คนคนหนึ่งสามารถที่จะทำให้แค่เพียงหนึ่งส่วนหรือแพะตัวหนึ่งและก็เนียดให้ทั้งครอบครัวก็สามารถที่จะกระทำได้เพราะท่านอิบนุอุมัรบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำกรุบานตลอดเป็นระยะเวลา10ปีที่อยู่นครมะดีนะห์นะครับและก็ยังมีในสมัยของท่านอับดุลลอฮ์บินฮิชามนะครับก็ได้ทำการเชือดกรุบานแค่เพียงหนึ่งตัวแพะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เนียดให้กับครอบครัวทั้งหมดในการทำกรุบานแน่นอนพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้แล้วว่าเพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นได้ให้เกียรติพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันก็จะสร้างความยำเกรงให้กับเราและอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าวะกุลูวะอัตอิมูวะตะซัดดะกูก็คือให้กิน นะครับให้แจกจ่ายและก็ให้บริจาคนั่นหมายความว่าเก็บ ไว้ส่วนหนึ่งเป็นของเราให้เครือญาติแล้วก็บริจาคให้กับคนยากจนสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นพวงผลของความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชือดพี่น้องครับพี่น้องก็จะต้องกล่าวพระนามของอัลลอฮฺพี่น้องจะต้องกล่าวตักบีรนะครับในขณะที่เชือดเพื่อต้องการที่จะให้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้าง และไม่มีสิ่งใดที่อัลลอฮฺจะได้รับจากพวกท่านเลย เพราะว่าอัลลอฮฺนั้นเพียงพอแล้วอัลลอฮฺเป็นผู้ที่มั่งคั่งแล้วนะครับแต่สิ่งที่อัลลอฮฺต้องการที่จะให้เกิดขึ้นคือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺเท่านั้นนี่นะครับพี่น้องเป้าหมายสูงสุดของการทำกรุบานนะครับผมมองว่าเราทุกคนนั้นคงจะได้รู้สึกถึงความอีมานเวลาตอนที่เราเชื่อเวลาตอนที่เรามีความสุขในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา